สวัสดีครับ เอฟ ซี และผู้ติดตามใหม่และเก่าทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับประวัติศาสตร์การรบนอกตำรานะครับในผืนแผ่นดินไทยนะครับทางโซนภาคอีสานนะครับ ในการจดบันทึกนั้นได้จดเอาไว้ว่านะครับสถานที่ที่เคยเกิด เรื่องราวนะครับการสู้รบระหว่างไทยกับลาวนะครับอยู่ทางโซนริมแม่น้ำโขงนะครับผมไม่แน่ใจว่า มันอยู่ตรงจุดไหนนะครับแต่คาดว่านะครับคาดว่าน่าจะอยู่ตรง พื้นที่นะครับจังหวัด แถวมุกดาหารนะครับ ที่ติดกับริมน้ำโขงนะครับในปัจจุบันแต่ไม่รู้ว่าจุดไหนกันแน่นะครับแต่สามารถบอกได้ว่าเป็นพื้นที่ใดเกิดขึ้นออยู่เมื่อ พันปีหลักพันปีนะครับยุคนี้นะครับยุคนี้เนี่ยศาสนาเข้ามานะครับศาสนาเข้ามารุ่งเรืองแล้วนะครับศาสนาเข้ามารุ่งเรืองผู้คนนะครับในยุคนั้นนะครับก็นับถือศาสนาพุทธนะครับ นับถือศาสนาพุทธมีการสร้างวัดนะครับ สร้างเจดีย์สถูปสถานต่างๆนะครับก็เริ่มมีการใช้ดาบนะครับใช้ดาบการต่อสู้ใช้ธนูครับลูกดอกอาบยาพิษนะก็ยิงในระยะใกล้ไกลนะครับแต่ยังไม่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 มีปืนนะครับยุคนี้ยังไม่มีปืนนะครับ คือในการจดบันทึกเอาไว้นั้นก็ไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับระบุไว้เท่านี้นะครับ ทีนี้นะครับการกินการเป็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นการเพาะปลูกนะครับปลูกข้าวปลูกพืชพันธุ์ทางเกษตรนะครับ ข้าวนี่ก็จะเม็ดใหญ่นะครับตามยุคตามสมัยนะครับพอมาปัจจุบันของเราเนี่ยข้าวก็เม็ดเล็กลงนะครับไม่ต่างจากคนเลยนะครับแม้กระทั่งคนสัตว์ หรือว่าพืชเนี่ยนะครับก็เล็กลงตามขนาดตามยุคตามสมัยเท่านั้นเองนะครับ อันนี้นะครับผมเกริ่นนำก่อนนะครับ จะกล่าวนำถึงนะครับจะกล่าวพูดหรือว่าพูดถึงเนี่ยไอ้ลำน้ำโขง ลำน้ำโขงเนี่ยถ้าย้อนไปในสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกตามกาลเวลานะครับก็คือมีการน้ำนะครับ เซาะนะครับตลิ่งให้พังลงเรื่อยๆนะครับมันก็เลยทำให้ แม่น้ำนะครับหรือว่าดินสองฟากฝั่งนะครับขยายขึ้นขยายขึ้นมันก็เลย ทำให้แม่น้ำนั้นใหญ่ขึ้นแม่น้ำโขงนะครับจริงๆแม่น้ำโขงนะครับไม่ได้ใหญ่นะครับไม่ได้ใหญ่ก็จะประมาณสัก ไม่ถึงสิบเมตรประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ไม่ถึงสิบเมตรนะครับแต่ว่าลึกนะครับลึกมากนะครับ ลึกเนี่ยประมาณสักร้อยเมตรได้นะครับประมาณนี้นะครับลึกประมาณร้อยเมตรก็โดยประมาณนี้นี่ก็คือพูดให้ฟังก่อนนะครับลำคลองนะครับเอ่อพูดผิดนะครับคือลำน้ำโขงเนี่ยนะครับก็จะคดเคี้ยวนะครับไปตามภูมิประเทศนะครับคดเคี้ยวไปตามภูมิประเทศเนี่ย เอ่อคือเรื่องมันเกิดอยู่ว่านะครับ บรรพบุรุษของเราเนี่ยก็อาศัยอยู่นะครับห่างจาก ริมน้ำโขงไปก็ไม่ไกลนะครับเพราะว่าจะต้องใช้น้ำ แม่น้ำโขงนะเอาไว้ดื่มไว้กินไว้ใช้นะครับ ก็ใช้ชีวิตกันอย่างปกติสุขทั่วไปนะครับเหมือนคนบ้านป่าเมืองดอยเมืองดอนนะครับปกติทั่วไปเลยนะครับก็มีการ ผลิตเครื่องมือเครื่องใช้นะครับอาวุธนะครับก็มีการฝึกฝนฝึกปรืออยู่เรื่อยแล้วก็มีการวางเวรยามอะไรกันต่างๆนะครับทีนี้นะครับก็คือกล่าวฝ่ายถึงนะครับ บรรพบุรุษของไทยเราทีนี้ผมจะพูดถึงนะครับห่างจากฝั่งแม่น้ำของฝั่งฟากนู้นนะครับอันนี้คือฝั่งไทยเราอยู่ฝั่งนี้นะครับบรรพบุรุษไทยเราอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ห่างจากแม่น้ำไปนะครับทางฟากโซนทางนู้นนะครับก็จะเป็น พวกคนลาวนะครับหรือว่าบรรพบุรุษคนลาวของประเทศลาวเขานะครับก็อาศัยอยู่นะครับ คือเขาจะประสบปัญหานะครับแทบจะทุกยุคเลยคือหนึ่งนะครับแห้งแล้งนะครับ แห้งแล้งการเพาะปลูกอะไรไปเนี่ยครับฝนฟ้าก็ไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับทำอะไรก็ไม่เจริญงอกงามนะครับทีนี้พอไม่เจริญงอกงามผลผลิตมันไม่ได้นะครับ เขาก็จะต้องดิ้นรนขนขวายนะครับเพราะว่า พืชพันธุ์ธัญญาหารเนี่ยที่ผลิตไปเนี่ยนะครับมันเสียหายมากกว่าที่ว่าจะได้ผลนะครับแล้วทีนี้มันเอาไปเลี้ยงปากคนเนี่ยมันไปเลี้ยงไม่พอปากนะครับมันก็จะต้องไปสรรหาอย่างอื่นนะครับเขาก็ดิ้นรนของเขานะครับ จวบจนมาถึง ริมแม่น้ำโขงนะครับเขาก็ได้มีการผลิตเรือใช้เรือนะครับของคนไทยก็เหมือนกันก็มีการผลิตเรือใช้เรือเหมือนกันเลยนะครับไม่ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับทีนี้ก็ได้ข้ามฟากมานะครับมาหาปลาบ้างนะครับมาเอา พืชพันธุ์ผลผลิตของบรรพบุรุษของคนไทยเรานึกนึกออกไหมครับก็คือว่าเขาข้ามแม่น้ำมานะครับแอบมานะครับแอบมาอันที่จริงแดนของคนไทยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็คือว่ามันเลยแม่น้ำโขงไปตั้งเยอะนะครับทีนี้คือเขาล้ำแดนมายังไม่พอแล้วก็มาหากินที่ลำน้ำโขงลำน้ำโขงเนี่ยเป็นฝั่งเป็นของไทยทั้งหมดเลยแล้วก็จากลำน้ำโขงไปถึงประเทศลาวนั้นก็เป็นยังเป็นของไทยในบรรพบุรุษยุคนี้อยู่นะครับ ก็ได้ข้ามแดนมานะครับข้ามแดนมาโดยที่บรรพบุรุษคนไทยเนี่ยเรายังไม่รู้ตัวนะครับก็คือคนมันแอบนะมาแอบมาขโมยนะครับก็ได้มาขโมยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะขโมยไปเรื่อยเอาหาอะไรได้จับอะไรได้ก็ขโมยไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปเลี้ยงปากท้องครอบครัวทางประเทศของตัวเองหรือว่าถิ่นที่อยู่กลุ่มคนของตัวเองที่อยู่นั่นแหละครับ ทีนี้จากนั้นนะครับพอ ขโมยมาเรื่อยๆขโมยมาเรื่อยๆเริ่มมาเห็นหมู่บ้านนะครับมาเห็นหมู่บ้านมาเห็นการเป็นอยู่ของบรรพบุรุษไทยนะครับ จากนั้นก็ให้ กลุ่มคนลาวอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาแบ่งกันเป็นสองกลุ่มนะครับให้ตามมาเพื่อที่จะอีกกลุ่มที่ล่วงหน้าเนี่ยคือมาสอดแนมแล้วก็มาเก็บเกี่ยว แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าคอยขนนะครับเสบียงพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ว่าขโมยได้หรือว่าเก็บได้ของคนไทยเนี่ยนะครับที่ขโมยได้จากคนไทยเนี่ยเอาใส่เรือแล้วก็ แจวเรือไปนะครับไปยังที่อยู่ของตัวเองแล้วก็เอาข้ามเอาขึ้นฝั่งแล้วก็เอายกแบกหาม ลัดป่าลัดทุ่งไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปถึงที่อยู่ของตัวเองนะครับก็จะเป็นอยู่แบบนี้อยู่ตลอดนะครับเป็นอยู่แบบนี้ตลอด มากครั้งเข้านะครับ ความโลภของคนเนี่ยนะครับมันไม่มีขอบเขตจริงๆนะครับมันไม่มีขอบเขต กลายเป็นว่านะครับตัวเองเนี่ย ไม่ปลูกและไม่ไม่ทำการเพาะปลูกและในปีต่อมารอขโมยของคนไทยอย่างเดียวนะครับ พอถึงฤดูกาลคนไทยเพาะปลูกนะครับ ปลูกอะไรก็งามนะครับซึ่งมันต่างจากแผ่นดินของเขานะครับต่างจากประเทศของเขาคนไทยปลูกอะไรก็งอกงามไปหมดได้ผลผลิตที่ดีนะครับ ทีนี้นะครับโดนขโมยไปทุกปีทุกปียังไม่พอนะครับเขาก็หาสาเหตุมาโดยตลอดนะคนไทยก็เอะใจเริ่มเอะใจมาโดยตลอดนะครับจากหนึ่งปีสองปีสามปีเอะใจมาโดยตลอดนะครับแต่ก็ยังจับไม่ได้ว่าหัวขโมยนั้นเป็นใครนะครับ จนกระทั่งนะครับคนลาวเนี่ยได้ใจนะครับขโมยข้าวของยังไม่พอนะครับทีนี้มาเจอพวกของมีค่านะครับเข้ามาในหมู่บ้านเลยนะลอบเข้ามาในหมู่บ้านมาสอดแนมดูก่อนแล้วก็มาดูนะครับขโมยสิ่งของมีค่าถ้วยโถโอชามไม่ว่าจะเป็นเครื่องทองเครื่องเงินนะครับสิ่งของต่างๆที่เป็น เงินทองนะครับขโมยไปหมดเลยนะครับขโมยไปนะครับ จนทำให้คนไทยนะครับเรียกประชุมกันเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วนะครับมันมันมันหลายครั้งเข้าแล้วนะครับ ไอ้จริงๆอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมจะสงสัยอีกนะครับว่าไอ้เวรยามเนี่ยนะเวรยามที่มันเข้าอยู่เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงเล็ดลอดหูลอดตาได้นะครับอย่างว่าล่ะครับนะคือคนจ้องกับคนระวังเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับคนที่มันจ้องที่จะขโมยของเนี่ยยังไงมันก็หาช่องทางจนได้นะครับ แต่สุดท้ายนะครับมันก็ไม่รอดนะครับเรื่องราวเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมเล่าต่อ คือประชุมกันนะครับคนไทยบรรพบุรุษไทยประชุมกันว่า เราจะ จับตาดูปีนี้นะครับเอาให้เข้มงวดกว่าการก่อนนะครับ ก็มีการวางเวรยามแน่นหนานะครับวางเวรยามแน่นหนาทีนี้จากนั้นปุ๊บก็มีการวางกับดักนะครับมีการวางกับดักบรรพบุรุษของเราเนี่ยนะครับคนสมัยก่อนเนี่ยจะเก่งในด้านการวางกับดักนะครับวางกับดักแต่มันก็ไม่ทุกยุคนะเป็นบางยุคเหมือนกันนะครับการวางกับดักแล้วก็มีการ เขาฉลาดนะครับ เขาทำกับดักยังไงไม่รู้นะครับก็คือว่าต่อเป็นเชือกเถาวัลย์นี่ออกไปตั้งไกลเลยนะครับ ทีนี้ก็ต่อเข้ามาในหมู่บ้านของตัวเองเหมือนเหมือนเหมือนตรงเนี้ยเป็นป้อมเวรอย่างสมมุติว่า ไอ้ตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่แจ้งเตือนนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่แจ้งเตือนเขาจะทำอุปกรณ์อะไรไม่รู้ถ้าเกิดว่าใครคนนอกไม่ว่าคนหรือสัตว์ก็แล้วแต่ที่เดินเข้ามาในระยะที่แบบว่าประมาณสี่ร้อย ห้า สี่ร้อยหรือห้าร้อยเมตรเนี่ยนะครับก็จะไปเตะในกับดักที่เขาวางไว้นะครับกับกับดักเนี่ยมีทั้งกับดักที่เป็นแจ้งเตือนแล้วก็กับดักที่สังหารนะครับอันนี้ต้องพูดให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้าใจก่อนนะครับทีนี้บังเอิญนะครับมันมีคนลาวนะครับไปเตะทั้งกับดักที่ แจ้งเตือนแล้วก็กับดักที่สังหารแล้วก็มีกับดักอีกกับดักนึงผมขออภัยด้วยที่ตกหล่นนะครับก็คือกับดักที่เป็นบ่วงนะครับจับมัดไว้เหมือนหมูเลยนะหมูไปเตะไว้ก็ติดบ่วงนะแต่ผมไม่รู้ว่าขั้นการวิธีเขาก็ทำยังไงก็สรุปแล้วคือในบันทึกนั้นจดเอาไว้ว่าคือเขาติดกับดักนะครับติดกับดักถูกจับได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่ากับดักชนิดใดแบบใดนะครับ คือมันมีบางคนน่ะของคนลาวนะมาเตะทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็มีอุปกรณ์การแจ้งเตือนนะครับของเขาในสมัยก่อนเนี่ยนะครับดังปรุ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 งนะครับทีนี้เสร็จปุ๊บพอไอ้คนที่มันนั่งอยู่ตรงนี้อย่างผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับได้ยินว่าเออมันมีเสียงนะแสดงว่ามีคนนอกเข้ามาทีนี้ก็ส่งสัญญาณนะครับก็ไปดูนะครับไปดู แล้วก็ไปจับได้นะครับไปจับได้จนรู้ว่าสืบข่าวสืบความนะครับลากมันมานะครับเอามาเค้นหาความลับนะครับหาความจริงให้ได้ว่าไอ้มันเป็นมายังไงสุดท้ายแล้วนะครับเขาได้ความลับจากนั้นก็ให้พามันไอ้ให้มันน่ะพาไปนะครับมันก็พาไปนะคนไทยก็ต่อเรือเหมือนกันต่อเรือหลายๆลำเพราะปกติมันก็มีอยู่แล้วแต่ว่าต่อเพิ่มนะครับเพราะว่านี่วางแผนเตรียมการแล้วว่าคือจะเอาแล้วนะคือจะ กูต้องเอามันคืนแล้วประมาณนี้นะครับบรรพบุรุษคนไทยเขาคิดอย่างนี้นะครับ จากนั้นเขาก็ต่อเรือกันไปแบ่งกันไปเป็นสองกลุ่มนะกลุ่มที่หนึ่งเดินลัดเลาะตามภูมิประเทศนะครับก็เอาไอ้ไอ้เนี่ยไอ้คนลาวเนี่ยที่มันลอบเข้ามาเนี่ยมากองสอดแนวหรือว่าจะมาขโมยของเนี่ยนะครับ ที่มันโดนกับดักเนี่ย แบ่งไปกลุ่มหนึ่งก็คือไปทางบกนะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปทางเรือนะครับแบ่งคนไทยไปสองกลุ่มนะครับแต่สัพพะกำลังพลเท่าไหร่นั้นผมไม่แน่ใจนะครับผมไม่แน่ใจเพราะในการจดบันทึกนั้นอาจจะจดไว้หรือเปล่ามันก็คับคล้ายคับคาเพราะว่ามันหลายปีผมอ่านตั้งแต่เด็กแล้วนะครับในตำรานี้ จากนั้นนะครับเขาก็ไปพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับพอเขารู้แล้วว่าถิ่นที่อยู่ของไอ้พวกคนลาวเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันนะครับต้นหมายปลายเหตุเป็นยังไงนะครับเขาก็ฆ่าไอ้นี่ทิ้งเลยนะครับพอเขารู้แผนที่เรียกว่าตรงไหนตรงไหนเป็นยังไงเขาก็ฆ่าคนลาวที่ให้มันนำทางมานะครับที่เขาจับได้ฆ่าทิ้งแล้วก็หมกไว้ที่ป่านะครับจากนั้นทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลย สังเกตดูนะครับว่า ไอ้ข้าวของของเขาเนี่ยที่มันหายไปเนี่ยมันถูกซ่อนไว้ไหนนะครับ บ้านเขาเนี่ยก็มีวัดวาอารามเหมือนกันนะครับมีวัดวาอารามมีวิหารมีโบสถ์มีเจดีย์เหมือนกันเลยกับฝั่งไทยนะครับของทั้งหมดเนี่ยมันได้เอาไปไว้ที่หัวหน้าหมู่บ้านนะบ้านหัวหน้าหมู่บ้านเธอเขาคนไทยเราเนี่ยก็คือว่าส่งคนไปสอดแนมดูเหมือนกันนะครับเข้าไปในหมู่บ้านไปสืบดูว่าของนี่มันมันไปอยู่ตรงไหนที่ถูกขโมยไปสรุปของทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารข้าวปลา อาหารหรือปูปลาอะไรทรัพยากรต่างๆที่คนลาวมันขโมยไปเนี่ยมันทำเป็นยุ้งฉางเลยนะครับทำเป็นยุ้งฉางของที่ขโมยจากคนไทยก็คิดดูนะมันเอาไปเนี่ยมากมายมหาศาลแค่ไหนนะครับ ขนาดมันเอาไปถึงขนาดนั้นนะคนไทยนะครับบรรพบุรุษของคนไทยเนี่ยก็ยังไม่อดอยากนะครับนั่นบ่งบอกถึงได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ แผ่นดินนี่สมบูรณ์จริงๆนะครับสมบูรณ์มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่สมบูรณ์นะครับรวมถึงนะครับสมบัติที่มันเอาไปเนี่ยโอ้กองเป็นพนึงเพิงเพิดเลยนะครับจากนั้นนะครับบรรพบุรุษของไทยรู้แล้วว่านะครับมันอยู่ตรงนี้ก็วาดเป็นแผนผังเลยนะครับวาดเป็นแผนผังทีนี้เสร็จปุ๊บก็ กลับไปนะครับกลับไปก่อนกลับไปที่ถิ่นที่อยู่ของตัวเองนะครับไอ้พวกที่อยู่ เดินที่เดินทางมาทางบกนะครับก็ไปเจอกันที่นี่เหมือนกันนะครับแล้วจากนั้นก็ฆ่าไอ้คนลาวที่ว่าติดตามมาด้วยถือว่าที่ให้มันนำทางมาเหมือนกันแล้วก็วางแผนนะกลับ กลับก่อนกลับไปยังหมู่บ้านไปประเทศของตัวเองถิ่นที่อยู่ก่อน พอทีนี้เสร็จปุ๊บนะครับพอไปถึงก็วางแผนเตรียมการกันนะครับ ก็ให้ไปทางเรือนะครับให้ไปทางเรือแบ่งกันเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยพอเอาเรือไปจอดเทียบท่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเพราะว่าเขาไปสืบหารู้หมดแล้วว่ามันขึ้นท่าเรือตรงไหนมันไปยังไงมายังไงนะครับ จากจุดนี้นะครับที่ว่าท่าเรือขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็ขยับมาอีกหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้พวกมันนะครับ ติดตามไล่ล่าทันหรือว่ารู้จุดที่ว่าเราจะขึ้นนะครับเหมือนว่าจุดตรงนี้มันเป็นที่ท่าเรือมันเราก็ ไปหยุดก่อนถึงแค่นั้นเองนะครับจากนั้น ก็ให้กลุ่มคนไอ้พวกนี้นะครับพวกคนไทยเนี่ยเฝ้าดูนะเฝ้าเพื่อรอที่จะขนเสบียงกลับคือคนไทยจะไปเอาเสบียงมาเอ้ยไปเอาไอ้ สิ่งของมีค่านะครับ เอามาคืนรวมถึงศาสตราวุธแล้วก็สิ่งของมีค่าแก้แหวนเงินทองนะครับจะไปเอามาคืนเมื่อวางแผนเตรียมการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ พากันยกไปนะครับ ยกไปเอานะครับยกไปเอาทีนี้พอไปถึงปุ๊บก็เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ทุกอย่างนะครับเป็นไปตามวางแผนเอาไว้ทุกอย่างทีนี้ก็ไปขโมยบรรพบุรุษคนไทยก็ไปขโมยของมันคืนมาเหมือนกันนะครับเอาของตัวเองที่ถูกขโมยไปด้วยแล้วก็หมั่นไส้นะครับเหมือนว่าหมั่นไส้ดีกว่าแต่เขาไม่ได้เขียนในนั้นหรอกครับ เหมือนว่ากูก็เอาของของมึงเหมือนกันนะครับก็อพยพนะครับเอาข้าวของนะใส่ที่ว่าที่เตรียมมานะครับแบกมาลงเรือแบกมาลงเรือแบกมาลงเรือนะครับจนครบหมดสิ้นนะครับแล้วทีนี้ก็แจวเรือกันทีนี้บังเอิญนะครับบังเอิญนะครับไอ้ฝั่งลาวเนี่ยนะครับคนของมันหายไปใช่ไหมครับที่ว่าให้มาสอดแนมตอนแรกที่มาติดกับดักนะครับมันเริ่มสงสัยแล้วนะครับมันเริ่มสงสัยว่าไอ้คนของเราเนี่ยนะที่หายไปเนี่ยทำไมมันไปนานจังจากนั้นมันก็ได้กวดขันวางเวรยามสรุปแล้วบรรพบุรุษของคนไทยเราเนี่ยนะครับถูกหลอกล่อทั้งหมดเลยที่ว่าไปเนี่ยมันรู้พฤติกรรมการปฏิบัติ ทุกอย่างเลยตั้งแต่เอาเรือมาจอดตั้งแต่ขน รอบเข้าหมู่บ้านมันแล้วก็ไปเอาสมบัติของ ของที่ลาวมันขโมยมาแล้วก็ลาวก็ถูกขโมยไปเหมือนกันนะครับคือมันเห็นทุกการกระทำหมดแต่มันปล่อยนะครับมันปล่อย มันปล่อยเพื่ออะไรนะครับ มันจะ ขี่เรือนะครับตามสังหารคนไทยนะครับ เพราะว่ามันน่ะนะครับจะให้เรือนะครับเรือที่ตอนแรกที่มาเรือเปล่าเนี่ยนะครับมันจะมีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ มันรอให้บรรพบุรุษของไทยเนี่ยเอาสมบัติเนี่ยขึ้นเรือซะก่อนเพื่อที่จะเรือมันหนักพอเรือมันหนักการบังคับเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นไปด้วยความยากบวกกับฤดูกาลนั้นนะครับฤดูกาลนั้นเป็นฤดูหน้าฝนนะครับเป็นฤดูที่น้ำเชี่ยวกราดมากให้นึกภาพตามนะครับ น้ำเชี่ยวกราดเอ่อ ไทยนะครับสมมติว่าน้ำมันไหลมาอย่างนี้นะครับ จุดที่อยู่ของคนไทยมันอยู่นะครับใต้น้ำนะครับใต้น้ำใต้กระแสน้ำนะครับจุดที่คนลาวอยู่นะครับอยู่เหนือน้ำนะครับอยู่เหนือกระแสน้ำนึกออกไหมนะครับคือทีนี้การเดินเรือเนี่ยครับก็คิดเอาแล้วกันนะครับเนื่องด้วยอาศัยคนแจวเรือหนึ่งนะครับแล้วก็ความคล่องตัวของเรือที่ไม่บรรทุกของแล้วก็บวกกับกระแสน้ำที่คอยช่วยเหลือนะครับเรือเปล่า เป็นของลาวบรรทุกแค่คนกับเรือของคนไทยนะครับที่บรรทุกของหนักนะครับก็คิดเอาแล้วกันนะครับว่าเรือลำไหนมันจะคล่องแคล่วคล่องตัวมากกว่ากันบวกกับ ลำน้ำโขงที่ คดเคี้ยวไปมานะครับคดเคี้ยวไปมา มันก็ทำให้ฝ่ายไทยเป็นที่เสียเปรียบนะครับจากนั้นนะครับเมื่อคนไทยเอาของนะครับใส่ เรือได้ทั้งหมดแล้วนะครับบรรพบุรุษของไทยก็แจวเรือไปจากนั้นนะครับพวกลาวที่มันซุ่มอยู่นะครับก็ส่งอาณาสัญญาณนะครับเปิดฉากนะครับไล่ไล่ล่าคนไทยนะครับแบบ ศึกแบบรบกันแบบทางเรือเลยนะครับนึกออกไหมครับเรือนี่เต็มเลยนะครับมันเอาเรือไปซ่อนไว้เพราะว่ามันวางแผนเตรียมการได้หมดแล้วว่าว่าคนมันหายไปเนี่ยมันหายไปยังไงอ่าถ้าเกิดว่าคนไทยนะครับจะมาตามมาที่นี่หรือจะมาทำอะไรมาเนี่ยมันจะต้องมันมันวางแผนเตรียมการได้หมดแล้วนะครับก็สรุปแล้วก็คือว่าพอคนไทยล่องเรือไปเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้พวกลาวเนี่ยก็ไล่ล่าคนไทยนะครับไล่ล่าคนไทยคนไทยก็แจวเรือหนีนะครับแต่เนื่องด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกราดนะครับมันทำให้ เรือของคนไทยเนี่ยไปด้วยความยากลำบากแล้วก็เรือพวกลาวนี่พุ่งตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับก็คือลาวไล่หลังมานะครับลาวไล่หลังมาคนไทยก็แจวเรือหนีนะครับแจวเรือหนีทีนี้เสร็จถึงปุ๊บเนี่ยมันมาถึงคดเคี้ยวตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้การ ไล่ล่ากันเนี่ยนะครับคนลาวเนี่ยมาถึงระยะประชิดนะครับทีนี้พอพ้นจากคดคุ้งน้ำไปแล้วนะครับทีนี้มันก็จะเป็นทางตรงนะใช้คำว่าทางตรงเลยก็คือลำน้ำมันตรงแล้วมันไม่คดนะครับทีนี้น้ำมันเริ่มนิ่งนะพอน้ำมันเริ่มนิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคนไทยก็ถูก เกาะติดแล้วนะครับคือมาติดติดตูดแล้วนะครับทีนี้จากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ย คนไทยก็หันหัวเรือกลับนะครับหันหัวเรือกลับคือแบบไม่หนีต่อแล้วคือกูจะสู้กับมึงแล้วนะครับใช้อาวุธดาบสองมือที่มีธนูนะครับสู้กันแบบบนเรือเลยนะครับแต่ก่อนที่จะสู้กันนะครับบรรพบุรุษของของคนไทยนะครับก็ได้เอ่ยขึ้นว่านะในเมื่อนะครับสมบัติเนี่ยทั้งหมดเนี่ยของกูของมึงเนี่ยนะในเมื่อกูก็ไม่ได้มึงก็ไม่ได้อะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเหมือนกับว่า ไม่ต้องมีใครได้สมบัตินี้นะครับบรรพบุรุษคนไทยนะครับก็เลย เอาสมบัติทั้งหมดทิ้งลงแม่น้ำโขงเลยนะครับทิ้งให้หมดเลยแล้วก็จากนั้นก็ตีเรือเปล่านะครับแจวเรือใส่กันเลยแล้วก็ลบกันนะครับลบกันไปลบกันมาทีนี้เสร็จปุ๊บนะครับ บรรพบุรุษคนไทยเนี่ยทำท่าที่จะเพียงพล้ำแล้วนะครับต่อสู้กันบนเรือนะให้นึกภาพตามนะจินตนาการภาพตามในสมัยก่อนทีนี้มันกลายเป็นว่าแผนซ้อนแผนนะครับแผนซ้อนแผนก็คือว่า เหมือนบรรพบุรุษของคนไทยเนี่ยเตรียมการไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าล่อมันมาถึงตรงนี้นะครับล่อมันมาถึงตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราพลาดท่าเสียทีนะครับเขาก็จะเอาเรือนะครับเรือที่เขาซุ่มอยู่ตามป่าอยู่แล้วนะครับกำลังที่ซุ่มอยู่ตามป่าอยู่แล้วของคนไทยบรรพบุรุษคนไทยที่วางแผนซ้อนแผนเอาไว้เนี่ยนะครับส่งอาณัติสัญญาณและทีนี้ก็คือเป็นการนะครับฝั่งไทยอยู่ตรงนี้นะครับนึกออกไหมแล้วก็เรือลาวอยู่ตรงนี้นะกองทัพลาวอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงตรงตรงกระปั้นผมเนี่ยนะครับแล้วทีนี้ คนไทยที่ต่อสู้อยู่นะคือส่งอาณัติสัญญาณนะครับให้ กลุ่มคนไทยเนี่ยที่อยู่บนตลิ่งนะครับสองฝากฝั่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ไอ้ที่อยู่ฝั่งนี้นะครับคอยที่จะปิดปิดกั้นไม่ให้กองทัพลาวเข้ามาช่วยเหลือแล้วว่าไม่ให้กองทัพลาวเล็ดลอดหนีไปนะครับส่งอนัสัญญาณเสร็จปุ๊บก็เป็นไปตามการแผนการที่วางเอาไว้นะครับคือแผนซ้อนแผนทีนี้เสร็จปุ๊บมันก็เหมือนกับดักอยู่งี้เลยนะครับคนลาวหนีไปไม่ได้เลยดักทั้งสี่ทิศเลยจากนั้นก็กระชับวงล้อมเข้าไปนะครับพอกระชับวงล้อมเข้าไปก็ฆ่าคนลาวนะครับตายศพนี้แม่แม่น้ำโขงเนี่ยคือเขาบอกว่านะครับแดงเถือกเลยนะครับ จนสรุปสุดท้ายนะครับบรรพบุรุษคนไทยก็ชนะ พอชนะเสร็จปุ๊บเนี่ยคือหลังจากที่ชนะแล้วเขาก็เดี๋ยวนั้นเลยนะครับหันหัวเรือแจวเรือไปที่นั่นเลยที่ที่มันอยู่แล้วก็ไป เข่นฆ่าเผาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทุกชีวิตของพวกมันและหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเขาเข่นฆ่าพวกคนลาวตายเสร็จเนี่ยนะเขาก็ยึดที่นั่นเป็นที่อยู่ที่อาศัยแบ่งคนจากกลุ่มหมู่บ้านของตัวเองมาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับแล้วก็ไปมาหาสู่กันอย่างมีความสุขนะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวประวัติศาสตร์การรบนอกตำรานะครับก็คือจะพูดได้ว่าศึกแบบยุทธนาวีก็ว่าได้นะครับก็คือรบกันบนเรือเลยนะครับรบกันบนเรือสุดท้ายแล้วมันเป็นแผนซ้อนแผนนะครับไอ้ลาวเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็มีแผนซ้อนแผนคนไทยนะครับสุดท้ายแล้วนะครับคือ จบ ชีวิตตัวเองอยู่ที่แผนของคนไทยของบรรพบุรุษของเราที่ได้มอบแผนซ้อนแผนให้มันอีกทีหนึ่งนะครับก็ ผมขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งในบุญคุณของบรรพบุรุษของคนไทยนะครับที่ มีความสามารถนะครับแล้วก็มีสติปัญญาที่ชาญฉลาดนะครับไม่ว่ากำลังพลจะเยอะกว่าหรือว่าน้อยกว่าก็ตามนะครับแต่มีความสมัครสมานสามัคคีนะครับคือสิ่งที่ทำให้ผมเห็นนะครับเวลาผมอ่านเนี่ยสามัคคีกันนะครับสามัคคีกันแล้วก็มีการฝึกฝนฝึกปรือแล้วก็มีสติปัญญานะครับสติปัญญาผู้นำด้วยแล้วก็ลูกบ้านด้วยนะครับมีสติปัญญาเห็นพ้องต้องกันนะครับเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับมันก็เลยทำให้กลุ่มคนไทยนะครับ กลุ่มนี้ยุคนี้นะครับมีความเข้มแข็งไม่ว่าข้าศึกจะบุกมากี่ครั้งกี่ครั้งนะครับ บรรพบุรุษคนไทยเนี่ยบางยุคเนี่ยนะบางยุคนะไม่ใช่ยุคนี้นะครับก็ ไม่เคยพ่ายแพ้นะครับไม่เคยพ่ายแพ้แล้วก็ปกป้องผืนแผ่นดินนั้น ให้ลูกให้หลาน ให้พวกเราจนถึงมาพวกเราเนี่ยนะครับแล้วก็จนเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนะครับ ก็ขอซาบซึ้งใน บุญคุณของบรรพบุรุษคนไทยทุกยุคทุกสมัยทุกที่ทุกหนทุกแห่งทั่วทุกภูมิภาคเลยนะครับผมมีความภาคภูมิใจมากที่ผมได้เกิดเป็นคนไทยได้เป็นลูกหลานท่านนะครับและผมก็ได้นำเรื่องราวเรื่องนี้ของท่านนะครับมาเผยแพร่ให้กับปุถุชนคนไทยนะครับทุกคนหรือผู้ติดตามนะครับที่มาติดตามผมนะครับ ยังไงก็ช่วยบอกต่อด้วยนะครับในเรื่องเรื่องนี้นะครับ ว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยที่มันเกิดขึ้นที่ภาคอีสานที่ผมได้เล่ามานะครับยุคนี้นะครับมีความเก่งกาจแล้วก็มีสติปัญญายังไงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับผมจะย้ำอยู่ตลอดนะครับว่า อย่าลืมไปทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลนอกจากอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราแล้วนะครับอุทิศส่วนกุศลให้กับตัวเราเองแล้วหรือว่าญาติโกโหติกาของเราแล้วเนี่ยนะครับรบกวนนะครับอย่าว่ารบกวนเลยเป็นการแบบบอกบุญดีกว่านะครับก็คือให้อุทิศส่วนบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษคนไทยทุกยุคทุกสมัยวงเล็บที่ดีนะครับที่ดีเพราะว่าบรรพบุรุษคนไทยเนี่ยมันมีทั้งดีและไม่ดีแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่แยกนะครับไอคนที่มันไม่ดีนะครับมันก็จะได้ไปด้วยนะครับอย่าไปให้มันนะครับบรรพบุรุษคนไทยที่มันไม่ดีอย่าไปให้มันให้เฉพาะคนที่ดีที่เขาปกป้องบ้านเมืองนะครับเสียสละนะครับยอมลำบากยอมเหน็ดเหนื่อยนะครับ แลกกับ บ้านเมือง และแผ่นดินให้เราอยู่มาจวบจนทุกวันนี้ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันใหม่